ชุดนี้นะคะเป็นคันหน้าของ Daihatsu S200P นะคะทั้ง ห้า ชุดเลยนะคะสำหรับคันหน้า Daihatsu S200P นะคะของเรานะคะจะเป็นดิสเบรกแล้วนะคะระยะห่างรูน็อตของรุ่นนี้นะคะจะเป็นแบบสี่รูหนึ่งร้อยค่ะเราวัดกึ่งกลางรูน็อตถึงกึ่งกลางรูน็อตนะคะจะได้สิบเซนติเมตรพอดีนะคะสำหรับความกว้างของคันหน้ารุ่นนี้นะคะวัดจากด้านหลังแผงเบรกไปจนถึงด้านรูนะคะจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซนติเมตรค่ะความกว้างของคานหน้านะคะจะเท่ากับเพลาท้ายพอดีค่ะทั้งหมดห้าชุดนี้นะคะจะส่งลูกค้าจังหวัดภูเก็ตนะคะเดี๋ยวเราเช็คให้ดูไปทีละชุดนะคะ
Excellent. Okay.
ชุดแรกนะคะชุดคันหน้าค่ะคันหน้าแต่ละชุดเนี่ยจะประกอบไปด้วยชุดอกนะคะปีกนกล่างนะคะโช้คหน้าพร้อมดุมนะคะแล้วก็ rack พวงมาลัยค่ะเดี๋ยวเราเช็คที่ดุมก่อนนะคะ ตัวแรกนะคะชุดดุมสามารถทำงานได้ปกตินะคะโช้คสภาพโช้คยังดีอยู่นะคะไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะคะ
Nice.
แล้วก็ไปดูที่ด้านนู้นนะคะ ตัวดุมสามารถทำงานได้ปกตินะคะชุดโช้คนะคะไม่มีน้ำมันรั่วซึมออกมานะคะสภาพโช้คยังแน่นดีอยู่นะคะหัวโช้คเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ตัว rack พวงมาลัยนะคะหมุนให้ดูนะคะ หมุนทำงานได้ปกตินะคะตัวนี้ตัวแรกค่ะต่อไปเป็นตัวที่สองค่ะ ชุดดิสนะคะแล้วก็โช้คค่ะ หมุนทำงานได้ปกตินะคะ
Good job.
แล้วก็ตัวโช้คค่ะตัว rack พวงมาลัยนะคะ ทำงานปกตินะคะแล้วก็มาดูด้านนี้ค่ะ
Great!
ตัวโช้คยังแน่นดีอยู่นะคะแล้วก็ดุมดิสค่ะสังเกตนะคะตัวจานดิสยังหนาอยู่นะคะส่วนสภาพผ้าดิสเบรกนะคะก็คือมีติดไปตามสภาพเก่าญี่ปุ่นนะคะอาจจะหนาจะบางบ้างก็แล้วแต่นะคะต่อไปเป็นตัวที่สามค่ะ ดุมดิสหมุนทำงานได้ปกตินะคะตัวโช้คนะคะหัวโช้คแน่นดีไม่มีน้ำมันรั่วซึมค่ะ
Oh well.
แต่พวงมาลัยนะคะทำงานได้ปกตินะคะ
Awesome!
แล้วก็ด้านอีกด้านหนึ่งค่ะ สภาพโช้คนะคะแล้วก็ตัวดุมดิสค่ะ หมุนทำงานได้นะคะดิสดิสไม่ตายนะคะ ต่อไปค่ะเป็นชุดที่สี่ค่ะ
โอเค
สภาพของดุมดิสค่ะ ดุมดิสหมุนทำงานได้นะคะแล้วก็ตัวโช้คนะคะ หัวโช้คแน่นดีนะคะไม่มีน้ำมันโช้ครั่วซึมตามกระบอกโช้คค่ะตัว rack พวงมาลัยนะคะ
Yeah.
ทำงานได้ตามปกติยางหุ้ม rack ไม่มีรอยขาดนะคะลูกค้าแล้วก็ด้านนู้นค่ะ ตัวโช้คแน่นดีค่ะ แล้วก็ตัวดุมดิสค่ะตัวนี้น็อตล้อตัวเมียเราใส่ไปให้ครบนะคะทุกชุดนะคะ ชุดสุดท้ายค่ะ จานดิสทำงานได้นะคะแล้วก็ดูสภาพโช้คนะคะหัวโช้คยังใหม่สวยแบบนี้นะคะนี่เป็นสภาพเก่าญี่ปุ่นนะคะต่อไปนะคะชุด rack นะคะ หมุนทำงานได้นะคะ rack ไม่ตายนะคะแล้วก็โช้คอีกด้านหนึ่งค่ะ สภาพหัวโช้คนะคะแล้วก็เดี๋ยวให้ดูดุมดิสค่ะ คันหน้าทั้ง ห้า ตัวนะคะ สภาพสวยทำงานได้ตามปกตินะคะ ที่ลูกค้าเห็นอยู่นี้จะเป็นแบบ สอง ดับเบิลยู ดี ทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดเป็นแบบดิสเบรกค่ะ หรือว่าถ้าลูกค้าอยากได้รุ่น เอส สองร้อย นะคะ เรายังมีเป็นแบบ โฟร์ ดับเบิลยู ดี ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าต้องการรุ่นอื่นๆค่ะ ทางร้านก็จะมีทั้ง เอส หนึ่งร้อย นะคะ เอส แปดสิบ นะคะ เอส แปดสิบสอง นะคะ แล้วก็เป็นคันหน้าของ Suzuki ค่ะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้านะคะ ความกว้างแล้วก็ลักษณะของดุมดิสก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละรุ่นนะคะ แล้วก็ทางร้านมีแถมตัวยางกันฝุ่นคันชักนะคะ ไปให้ด้วยนะคะสำหรับตัวไหนที่ลูกค้าอยากเปลี่ยนนะคะ ลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะ ทางร้านแถมไปให้นะคะ